มันมีเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะเอามาแชร์กัน คือปกติแล้วเนี่ย เวลาที่ไม่ว่าจะเป็นผู้รับเหมานะครับ จะเสนองานเนาะ ผู้ออกแบบจะใส่ราคาลงราคากลางหรือว่า ทำราคาทำ BOQ หรือแม้แต่ เจ้าของบ้านเองนะครับ เวลาที่จะ กำหนดงบประมาณคร่าวๆเอาไว้ อย่างในวันนี้ผม พูดเป็นเรื่องของกระเบื้องนะ เลือกลายเลือกสีไว้ละ อยากดูราคา วิธีที่ง่ายที่สุดเนาะมันเป็น paperwork เนาะบางที มันมีหลายรายการเราก็ไม่ได้ ไปเดินสืบ ไปเดินดูของจริงกันจริง ๆ ใช่ไหมเราก็มักจะใช้วิธีการ search อินเทอร์เน็ตเพื่อหา ว่ารายการไหนมันเท่าไหร่นะครับ คราวนี้ผมมีอยู่รายการหนึ่งนะ มันเป็นรายการหินแกรนิตเทาจีน ขนาด 40คูณ80 ผมก็เห็นแล้วล่ะว่าขนาดมันแปลกๆ มันน่าจะต้องสั่งตัดนะครับ ก็เลยมีร้านที่ใช้ประจำอยู่ ตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะตารางหนึ่งประมาณแบบ800ถึง1,000ต้นๆอะไรแบบนี้นะครับ แต่พอถามร้านประจำแล้ว ร้านประจำก็แจ้งมาว่าประมาณ1,000 1,600ถึง1,800ผมก็ตกใจ อันนี้จะทำราคาส่งลูกค้า ผมก็ตกใจว่าเฮ้ยมันขนาดนั้นจริงหรือเปล่า คราวนี้ก็เลยไปเปิดในเว็บเว็บหนึ่ง พอไปเปิดในเว็บเว็บหนึ่งเสร็จเนี่ย มันขึ้นมาว่า เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู 330 ประมาณ 340 บาทแล้วกัน 340 บาท ต่อแผ่น 340 บาทต่อแผ่น คราวนี้มัน 40คูณ80 ใช่ป่ะ มันก็ตกประมาณสัก 0.3 ตารางกว่าๆ ก็ตีไปสัก 3 แผ่นต่อ 1 ตารางนะเฉลี่ย ไอ้340 3แผ่นมันก็ตกประมาณตารางละพันไม่รวมปูนถูกปะไม่รวมค่าแรงก็ตกตารางละพัน ผมก็เฮ้ย อันนี้มันใกล้กับ ที่เราไอ้นี่มากกว่า มันใกล้กับที่เรากะประมาณเอาไว้มากกว่า แต่เราทำงานด้วยการกะประมาณแบบนี้ไม่ได้นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อราคามัน สองที่มันโดดมันต่างกันแบบนี้ ต้องระวังนะผมย้ำว่าต้องระวัง สุดท้าย ไอ้เว็บที่ผมเข้าไปเนี่ย ผมก็เลยขอราคาดีกว่า ถ้าอย่างนั้น ให้เขาส่งราคามาเอาชัวร์ๆจริงๆ การแสดงผลที่หน้าเว็บมันก็ต้องชัวร์ตั้งแต่ต้นทางอยู่แล้วนะ แต่ผมขอราคาชัวร์ๆราคาชัวร์ๆมานี่ ปั้ง แผ่นหนึ่งนะ จากหน้าเว็บ 337 บาท ส่งราคามายังไม่รวมภาษีมูลค่าเพิ่มนะ จาก 337 บาท เป็น 150 บาท แม่งขึ้นมาเท่ากว่านะ คูณ 2 นิดๆเลยอะ่ะ เพราะฉะนั้นจากตารางละพันที่เราคิดไว้แล้ว คราวนี้กลายเป็นตารางละ 2,000 ละนึกออกปะเฮ้ยแม่งต่างขนาดนั้นเลยนะแล้วคิดดูดิสมมติว่าที่ใหญ่เป็น 200-300 เป็นพันตารางอะผมเองเนี่ย ชมตัวเองว่ารอบคอบพอสมควรเพราะว่า เราก็ได้เช็คกับร้านประจำของเราเอาไว้ละ อันนี้ก็คือเช็คแค่กึ่งว่าเป็น option หรือว่าถ้าราคามันดีจริงๆก็อาจจะใช้ที่นี่แหละก็ถ้าร้านประจำเขาต่อรองไม่ได้จริงๆถ้าลูกค้าจะเอาก็คงจะใช้ที่นี่สุดท้ายลูกค้าก็ไม่เอานะครับเพราะว่าค่าตัวหินแกรนิตตัวนี้มันราคามันสูงจริงๆแต่เรื่องของเรื่องวันนี้ก็คือผมอยากจะบอกว่าเราใช้ได้นะ การที่เราจะเข้าอินเทอร์เน็ตไปแล้วเราไปสืบราคาจากร้านต่างๆที่มีอยู่ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยใช้ได้ แต่ หา หลายๆแหล่งข้อมูลนะครับเช็คจากร้านประจำหาอินเทอร์เน็ตสัก 2-3 เว็บ บางทีผมมาเป็นบ่อยผมทำงาน เที่ยงคืนตีหนึ่งอย่างเงี้ย แล้วมันจะต้องส่งราคาเช้า บางทีเราก็ถามร้านประจำไม่ได้ตลอดใช่ไหม เราก็เลยต้องหา ตามเว็บตามอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องเทียบหลายๆเจ้าหลายๆเจ้าหลายๆเจ้า พยายามหาค่ากึ่งกลางเฉลี่ยของมันให้เจอนะครับเราถึงหยิบค่านั้นมาใช้ เรื่องนี้มันพังได้ง่ายๆเลยนะ ถ้าดูราคาแค่ที่เดียวแล้วผมจักจี้นะส่งราคานี้ไปนะแล้วลูกค้า say yes เอาครับคุณตาวซวยเลยนะเว้ย งานงอกหรือว่าเป็นประมูลอย่างเงี้ย เฮ้ยแม่งกำลังจะบิดกันว่ะดันลูกน้องแม่งขี้เกียจไปดูที่ หน้าร้าน ลูกน้องแม่งหาหาแม่งใส่มาให้เรานายครับอย่างนี้ประมูลได้ครับราคานี้ประมูลไปปั้งถึงเวลาจริงแม่งไม่ได้ทำยังไงอะ ร้านเขาไม่รับผิดชอบนะเขาเอาราคาขึ้นเว็บเอาไว้อ๋อขึ้นผิดขอโทษนะครับแม่งจบไป ตายด้วยตายจริงๆนะครับต้องระวังนะครับแล้วผมบอกเลยนะเว็บที่ผมเข้าเนี่ยแต่ผมจะไม่บอกว่าเว็บอะไรนะ แม่งเป็นเว็บที่ มีชื่อเสียงพอสมควรเนี่ยนะของบริษัทมีชื่อเสียงพอสมควรเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ระวังนะระวังให้ดีนะครับเช็คราคาจากหลายๆที่นะครับ ถ้าจะใช้ราคาการสืบราคาจากอินเทอร์เน็ตหรือมีอีกกรณีหนึ่งนะครับคือเวลาดูราคาหน้าเว็บเนี่ย เราต้องบวกหลายๆอย่างด้วยนะยกตัวอย่างค่า <coughs> ขนส่งนะครับค่าขนย้ายไปถึงตัวหน้างานเนาะ ลูกค้าบางท่านเนี่ย เวลาเขาจะจ้างเราเขาสืบเขาใช้วิธีนี้แล้วเขาก็ดูแต่ราคาตัวนี้ สมมติว่ามันไม่ได้ต่างกันแบบ 2-3 เท่าแบบที่ผมเล่าให้ฟังก็ได้ แต่วิธีการที่มันดูแบบนี้มันคือราคาต้นทุน ของวัสดุจริงๆนะครับซึ่งมันไม่รวมโสหุ้ยเลยนะ ค่าเดินทางค่าขน ที่สำคัญค่าเศษวัสดุ กระเบื้องเนี่ย100 ตารางเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราสั่ง100 ตารางแล้วเราจะใช้100 ตารางเป๊ะนะ โดยเฉพาะแพทเทิร์นแปลกๆหรือว่า อาคารที่มันมีผนังเยอะๆเศษจะเหลือเยอะ เพราะฉะนั้น100ตารางเมตรสั่งมาจริงอาจจะ105ตารางเมตร110ตารางเมตรก็แล้วแต่ pattern แล้วแต่รายละเอียดที่ผมพูดไป เพราะฉะนั้นถ้าเราเป็นเจ้าของบ้านเวลาเราจะตั้งงบตัวนี้หรือเป็นผู้ออกแบบจะตั้งงบตัวพวกนี้สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำเอาไว้นิดนึงก็คือเราก็ต้องเผื่อให้คนหน้างานด้วยเหมือนกัน หรือก็ต้องเผื่อใจไว้นิดนึงว่าเฮ้ยเวลาเขาเสนอราคามามันอาจจะปูดมากกว่าที่เราตั้งใจเอาไว้ไลค์แชร์ Subscribe ไม่ต้องเสียตังค์นะจ๊ะทำกันได้ แล้วก็ใครอยากเสียตังค์ใครอยากเข้าไปดูคอร์สหนังสือเสียงต่างๆที่ผมทำไว้นะครับเข้าไปดูที่ tawstore.com นะครับผมมีความสุขกับงานก่อสร้างครับเราพบกัน